สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาลองเล่นทีม meta ที่ฮิตที่สุดในเวลานี้กัน กล้าบอกได้เลยว่า top เซิร์ฟเนี่ยใช้กันเพียบนะครับนี่นะเห็นไหมเออเป็นทรงโกชิสสตาร์ดัสแล้วก็แบล็คเพิร์ลนี่เป็นคิมสันโกชิสสาม damage นะครับไปไปดูท็อปปิ้งกันคริมสันรอบนี้จะเน้นเป็น cool time ไวแล้วก็มีความอึดนะครับประมาณนี้เลยโกชิสผมอยากได้แบบแรง cool time ไวเลยใส่ผสมไปนะครับสตาร์ดัสเช่นเดียวกันมี cool time เกิน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี critical นะครับแบล็คเพิร์ล cool time ล้วนสแนป cool time เหมือนเดิม สมบัติเป็นสมบัติใหม่นะครับอ่าขวดทรายอย่างตึงมา ในตอนนี้ arena มันเพิ่งจะ re-season นะครับแต่ว่าเราก็พอจะรู้ว่าใครมันตึงดูจาก rank ได้ดูจากอ่าดาวคร่าวๆก็น่าจะพอตัดสินได้นะครับมา ก็ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยใส่ท็อปปิ้งยังไงแต่ผมลองไปเซตนี้มาปรากฏว่าเนี่ย cool time ไหลลื่นมากนะครับไหลไปทีละตัวเลยโอ้ damage โคตรที <laughs> คือมันแรงกว่าแสงจันทร์เว้ยเอามาใส่ในทีมเนี้ยแรงกว่าแสงจันทร์มากนะครับแล้วดูนะโอ้ยไหลเป็นน้ำความโกงของโกชิตใครไม่มีหาด่วนผมมีให้ดีเปิดได้เนี่ยเพิ่งจะได้วันเนี้ย <laughs> ก่อนจะได้เล่นนะขนาดมีการแอบเติมแพ็คยิบย่อยไปแล้วก็ยังไม่ได้โอ้โหเศร้าใจ ตัวแม่งโกงจริงโอ้โห damage มันต้องถี่มันต้องสะใจ อ่าหวานเจี๊ยบโอ้โหยี่สิบสองถ้วยนะครับ ยี่สิบสองถ้วย สามล้านกว่าแต่ว่าสตาร์ลัสเขาคือตายอย่างไว โอเค ไปต่อกันเลยอุ้ยขึ้น rank rank คืออะไรอะ diamond ใช่ไหมโอเคแสดงว่าแต่ละคนส่วนใหญ่ diamond ในช่วงนี้คือตึงทุกคนอุ้ยโกชีตว่ะอันนี้ master เลย อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มังกรอันนี้ป้าหนึ่งแทงอ่ะลองดู ป้าหนึ่งแทงแล้วมี damage หนักสี่ตัวนะครับลองดูว่าเราจะไหวหรือเปล่าเอ้ยเนี้ยเป็นทีม meta สมัยน่าจะ สี่ห้า เดือนก่อนมั้ง เออแต่คนนี้เขายังไม่เปลี่ยนทีมป้องกันนะครับแสดงว่าอาจจะช่วยเขากันได้หรือเปล่า หรือเขาแค่เอามากันหลอกอุ้ยฉีดเข้ามาฉีดไม่เข้าคิมสันโคตรโกงก็ฉีดเปิดต่อดูดี damage โคตรที โอ้ยมันดีจริงว่ะ อ่ะ cool time ลองเซตประมาณผมนะครับรู้สึกว่าออกแล้วแบบเออใช้ได้ถ้าเกิดว่าเซตไอ้เจ้าโกชิตไม่มี cool time นะครับปรากฏว่าแบล็คเพิร์ลมันจะแย่งออก skill ก่อนเออเป็นปัญหาที่เจอมาก็เลยใส่เพิ่มไป อ่าไม่ค่อยเจอตึงเท่าไหร่เลยว่ะเดี๋ยวดูจากทีมแก้แค้นก็ได้นะครับโอ้โหบวกรัวจัด เอ้ย เอามา คิมสัน แล้วก็โกชิส เป็นเพียวนิลาอันเนี้ยดูทรงแล้วน่าจะเอาไปกันฉลามนะครับ แล้วตึงแน่นอน top พันโห มาดูกันว่าเรากับเขาใครจะออก skill ได้เจ๋งกว่ากันนะครับ ถ้าเรื่องดาวนี่เราน่าจะเป็นรองเขานะ เปิงเปิง snap หกดาวก็ช่วยได้เยอะครับ ปริมาณการ heal เนี่ยถือว่าแรงขึ้นมาก แล้วก็ใส่อ่าออฟลองที่เป็นโจมตีเข้าไป มันก็ heal แรงกว่าเดิม ถ้ามี cri ด้วยก็จะดีนะครับ เป็นเทคนิคนะ อุ้ยเริ่มเริ่มแล้วฮิวขึ้นมา เอ้ยเราจะฟื้น เอ้ยแต่ว่าแต่ว่าเราน่าจะได้เปรียบนะครับ ดูปริมาณเปอร์เซ็นต์ต่างๆ โอ้ยคิมสันแตก อย่าตาย อย่าตาย มึงอย่าตายโกชิต โกชิตจะตายครับ อือหืออุ้ยแบ็คเพิร์ลแตกว่ะ แต่ว่าแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้โกชิตเรามีโอกาสตื่นมานะครับ จึ๊ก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 สตาร์ทโอ้โหปิดเกมปรบมือ ตบทับพันนะครับ <laughs> อุ้ยสามสิบห้าถ้วยบวกอีกเจ็ดถ้วย ตาเดียวได้สี่สิบสองถ้วยนะทุกคน ดูดาวเขาดิ เราเป็นรองเกือบจะทั้งหมดเลย อ่า ถือว่าใช้ได้ ตาเดียวสี่สิบถ้วยนี่ก็คุ้มนะครับ เออ เน้นแก้แค้น อ้าวไป อันนี้เป็น meta สำหรับคนที่ไม่มีโกชีตนะครับ ก็ยังคงโหดอยู่ เจอ top เซิร์ฟหลายคนได้ใช้นะครับ เป็นพาเฟ่แล้วก็สแนปดากอน นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่แรงจริง อุ้ยแบล็คเพิร์ลแตก แบล็คเพิร์ลแตกนะครับ เห็นไหม ไม่ต้องใช้โกชีตทีมเขาก็อย่างโหดนะครับ เอ้ย แต่ไม่แน่เรามีโกชีตเราอาจจะพลิกเกมได้ มันจะมีจังหวะเกียน โอ้โห ไม่น่าจะพลิกแล้วครับ เจอของแข็ง ตีไม่เข้า โกชิตระเบิดต่อ ปิดเกมไหม ไม่ปิดสตาร์ดัสอย่าตาย สตาร์ดัส โดนก่อน โดนก่อน สตาร์ดัส โอ้โห เจอของแข็งว่าตานี้ โอ้โห แทงต่อ อ่า หวังพึ่งสตาร์ดัสแล้วครับ วินาทีนี้ โอ้ยอย่าแตก <laughs> เอาคืน สตาร์ดัสตายไหม เฮ้ย ของเขายังไม่ตายว่ะ เอาขึ้น เออ เหลือสองสอง โอเค น่าจะจบเสมอนะ แต่ไม่แน่ว่ะ ไม่แน่ว่ะ อยู่ที่ว่าครูทำเขาจะไวขนาดไหนนะครับ อู้ย ตานี้ถือว่า อ่า โกชิตพลิกเกมได้นะเว้ย จากที่เราเนี่ยเสียเปรียบ เสีย อ่า แบล็คเพิร์ลตั้งแต่ต้นเกมแล้วปรากฏว่าพลิกไปยันเสมอได้ <laughs> โคตรตึง ใครไม่มีไอ้เจ้าโกชิตนะครับ ลองไปทีมพาเฟ่ มันยังดี แต่ว่าดาวเขาก็โคตรเยอะเลย แบล็คเพิร์ลแปดดาว โหย ถึงว่าแรงแท้ แรงจัดนะครับ มา เอาใหม่ อันนี้เป็นโกชิตสาม damage เหมือนกับเราอะอ่ะ ลองดูสิ โกชิตสาม damage อ่ะ เดี๋ยวทุกคนดูนะครับว่าการ set cool time แบบผมกับแบบเขาเนี่ย อันไหนดีกว่ากัน อ่ะ ปึ๊บ โกชิตออก อุ๊ย จังหวะใกล้เคียงกันมากนะ อ่า ดังนั้นแสดงว่าเขาเนี่ยน่าจะเซตเป็นการเปิดเกมใกล้เคียงกับเรานะครับ ดูจังหวะใน wave สอง ปึ๊บ โกชิตเปิดต่อ สตาร์ดัส โอ้ย โดดใกล้เคียงกัน เอ้ย คนนี้สูสีมากครับ จังหวะโคตรเป๊ะ ใกล้เคียงกันสุดๆแต่ว่าโกชิตเราอุ้ยโกชิตพร้อมกันอีกแต่ว่าปริมาณเลือดเราเหลือเยอะกว่าไม่แน่ว่ะไม่แน่ว่ะอ่าตื่นมาปิดเกม โอ้ยโอ้ย อะไรวะอย่านะมึงอย่าทำไมมันเหลือโกชินะมันเหลือทุกตัวด้วยโอ้ยตีไม่เข้าสตาร์ดัสโดดอย่าให้มันฟื้นอย่าให้มันฟื้นโดดโดดเร็วลูกโดดโดดโดดโอ้โหโดดไม่ทัน <laughs> เฮ้ยจังหวะผมว่าผมดีกว่านะแต่ไปแพ้ที่ว่าตัวที่มันตายเนี่ยของเรานั้นเป็นโกชิตนะครับแล้วเขาได้เหลือโกชิตเป็นตัวสุดท้ายเอ้ยมันเจ๋งว่ะ เออตัวพลิกเกมได้เหมือนพวกสตาร์ดัสแบ็คเพิร์ลเลยนะครับ โอ้ย อันนี้เป็นลูกอมมิ้นเอ้ยน่าสนใจ เดี๋ยวลองตีให้ดูนะครับ rank อาจจะเห็นว่า rank น้อยแต่คนนี้ถ้าจบนะครับน่าจะจบ Elite Master หนึ่งไม่ก็ Grand Master ได้เลยนะครับดูจากตัวจากดาวนะ อันนี้มันช่วง re-season เขาน่าจะยังไม่ตายนะครับ อุ้ยแข็งจริง โหพอเป็นลูกอมมิ้นธาตุน้ำเขา damage แรงขึ้นนะครับดูตีใส่เราเนี่ยเลือดเหลือแบบน้อยมาก โหโอ้แตก โกชิแตกตั้งแต่ต้นเกมทุกคนยังไม่เข้าหนึ่งนาทีเลยเอาคืนหนึ่งนาทีเป๊ะเอ้ยพลิกเกมไหมพลิกเกมไหมโอ้โกชิแตกว่ะเฮ้ยเจอของแข็งเจอของแข็ง โอ้ยเขายังมีโกชิอยู่น่ากลัวมากครับ เออเออโอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่าตีได้ตีมาสตาร์ดัสพี่เกมโดดโดดโดดไม่ทันแบ็คเพิลเฮ้ยเจอลูกอมมิ้นโคตรโหดเลยทุกคน เอ้ยแต่ว่าแต่ว่าโกชิก็ไปแล้วนี่ว่าเอ้ยเรามีโอกาสพลิกเกมนะครับผมมองไม่ออกเลยว่าโกชิตมันจะไปตอนไหนอุ้ย <laughs> ไอหูฟังเด้งนะครับอ่าดันต่อจึกจึกไหมโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียว ขอร้องแหละปิดเกม พลิกกลับมาเฮ้ยกลับมาชนะได้เฉยเลยทุกคน โอ้ย โคตรตึงนะคนนี้โอ้ตีแล้วไม่คุ้มเลยดูดาวเขาดิเก้าดาวโอ้โคตรเถื่อนคิมสันสามดาวนะครับ น่าจบประมาณ Grandmaster แหละแต่เขาอ่ายังไม่ตายในต้น season นะครับอันนี้ยานสโตเลเวลสิบเก้าโหดจัด อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ตึงแน่นอนนะครับตีผมเข้าในช่วงท้าย season เนี่ย ไอดีนี้จบประมาณ สองพันห้าร้อย นะเขาตีเราเข้าแสดงว่าเขาเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นพวก Grand ไม่ก็ Elite Master นะครับ เขายังไม่ตายแรงอ่ะซีเฮ้ยแต่ว่าจังหวะเราเนี่ยกินเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรายังไม่ลดเลยเมื่อกี้ แบล็คเพิร์ลรีบมุดเออเอาเข้าไป ชอบตรงที่ว่าเลขอ่า cool time เนี่ยมันไหลไปทีละตัวนะครับคำนวณ cool time ง่ายดีโอ้ยแน่นอน แต่อันนี้โอกาสชนะสูงกว่านะครับถ้าเขาไม่เกียนใส่เรานะอือหือโอ้โห จังหวะโคตรดี จังหวะดีจริงครับเออเซตมาประมาณนี้ตอนแรกผมเล่นเป็นอ่าโกชีตโจมตีล้วนไม่ไม่เข้า เล่นไม่เข้ามือเลยแล้วแต่คนด้วยแหละเพราะว่าดาวแต่ละคนไม่เท่ากันวิจัยแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับอ่าลองกระฉลามนะ ฉลามโกชิตก็น่าเล่นนะครับ เป็นทีมที่อ่าว่ากันว่าแบบเจอเยอะเหมือนกัน เออ top เซิร์ฟใช้หลายคนเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยไปลองให้เนอะ เอาวันนี้เอาทีมนี้ก่อนละกันนะครับ อือ เขาเล่นคิมสันแล้วว่ะ แล้วเราไม่มีเพียวมาคอยแก้ด้วย อ่ะสตาร์ทแบ็คเพิล อิวอุ้ยคิมสันเกือบแตก เขาก็เอาเราตาย อย่านะ เออ เอาคืนหนึ่งนาที ออก combo รัวๆทีที อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเขาก็หน้าแตกไปแล้วนะครับ ตัวหน้าเขาแตกไปแล้ว อ่าโดนต่อแบล็คเพิร์มุด โกชิโอเค แบบนี้สบายครับโกชิต โกชิตเราเปิดก่อนแต่เขาเปิดทีหลังว่า โอ้โห รู้เรื่อง รู้เรื่องนะครับทุกคน อ่ายี่สิบโอ้ยี่สิบเจ็ดถ้วย ชนะมาห้าตาติด อิ่มอิ่มวูฉลาม รอฉลามได้นะครับ เออ ว่าไป อันนี้ทีมฟรีนะเนี่ยจริงๆก็น่าตี โอ้โห บวกรัวจัด ในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยเอ้ยนี่ทีมเกียน อ่าพาเฟ่นะครับเอ้ยเราเราโดนพาเฟ่ไปตาหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวลองดูว่าตานี้ เราจะโดนเขาหวดเข้าหรือเปล่านะครับ ต้องระวังอย่าให้แบ็คเพลเนี่ย ตายตั้งแต่ต้นเกม ปึ้ง ปึ้งรีบมุด เออโอ้โห มันต้องมุดให้ไว คือถ้าเราไปเจอที่แบบโห cool time สตาร์ดัสแรงๆ ไวๆเลยเนี่ยบางทีไม่รอดนะครับ อันนี้โชคดีที่ว่าเราออก skill ทันก่อนนะ ไอ้พวกสายซุ่มนะครับผมแนะนำถ้า cool time ไวเนี่ยมันเป็นข้อดีของมันคืออ่าทุกครั้งที่ใช้ skill มันจะมีการหลบหลีก damage จากฝั่งตรงข้าม ดังนั้นเราก็จะได้เปรียบเมื่อมันออก skill บ่อยนะครับ โอเคตื่นมาตีต่อรู้เรื่อง เป็นไง ถ้าแบ็คเพิร์ลไม่แตกได้สวนนะครับหงาย หูยสิบสิบหกถ้วย คนนี้แสดงว่าโคตรตึง สิบหกถ้วยโอ้ยในช่วงท้ายซีซั่นก็บวกเยอะเหมือนกัน เอ้ยอันนี้สาม damage ว่ะอ่ะทุกคนดูนะ เราก็สาม damage แต่ครับเป็นสาม damage เวอร์ชั่นเก่าแสงจันทร์นะครับ แสงจันทร์ก็ยังน่าใช้ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย drop ลงไปหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่ามันเก่งนะ ทีมมันเนี่ยมีให้เล่นเยอะแยะนะครับ แล้วมันก็ ค่อนข้างจะเหมาะกับมือใหม่ที่ว่าอ่าไม่มีพวก อ่าแบ็คเพิร์ลไม่มีสตาร์ดัสอะไรพวกนี้แสงจันทร์ใช้ได้ครับ แล้วไม่ต้องไปทำ gemstone เลย มันก็เก่งได้เว้ย คือมันปั้นปุ๊บมันเก่งทันที ไม่ต้องเสียเวลานะ อุ้ยแบ็คเพิร์ลแตก แต่ว่าแต่ว่าน่าจะจบ คือมันแลกกันครับ ต่างคนต่างแรง เขาก็แรงแล้วก็มีฮิวอู้สตาร์ดัสแตก แต่ว่าเราน่าจะพลิกเกมได้ อู้ โดดอู้อย่าตาย <laughs> หวานเจี๊ยบนะครับ ว่าไป ก็ยังดูดีอ่ะโหอัตราชนะสูงมาก สมกับที่เป็นทีม meta เว้ยทุกคน ใครมีโกชิตนะครับ ผมว่าต้องทำแล้วแหละสาม damage อันนี้ rank ต่ำไปไม่เอาแล้ว อันนี้ก็เป็นสาม damage เหมือนกับเรา อันนี้เป็น เออโอเค คนนี้น่าจะตีได้นะครับ อยู่ Diamond หนึ่ง เอาหน่อยเอาหน่อย เห็นไหมขนาดเขาไม่มีโกชิตเขายังขึ้นได้ แสดงว่ามันก็ยังใช้งานได้นะครับ อาจจะต้องมีการเลือกตีหรือจัดท็อปปิ้งใหม่อะไรยังไง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็นว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้โกชิตแม่งโคตรโกง <laughs> คือมันพลิกเกมได้ง่ายกว่าหลายตัวนะครับ บทแบบมันจะตายแล้วฟื้นมาเงี้ย โอ้โห เอาคืนทีเดียวหายเป็นหลอดถ้าจังหวะได้ อ่า เปิดต่อ combo ไหลลื่น แบ็คเพิร์ล โอ้ย แบ็คเพิร์ลแตก ผมว่าผมต้องไปเพิ่มปริมาณ cool time แบ็คเพิร์ลอีกสักนิดนะครับ ท็อปปิ้งไม่พอแล้วจริงๆ ใช้ cool time เยอะมากช่วงนี้ คิมสันก็เปลี่ยนไปใส่ cool time โอ้โห เหลือตัวเดียว แต่ว่าค่อนข้างมั่นใจว่าเราพลิกเกมได้นะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวดู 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 เดี๋ยวดูว่าใครจะพลิกได้แน่นอน ยังไม่ตายเลย พลิกได้แน่นอนครับ อันนี้มั่นใจ เนี่ย ดูดิ โกงปะล่ะ ดูนะ <laughs> ผมขอโทษครับ ผมโกงเกินไป <laughs> ค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามันพลิกได้เนี่ย สามสิบ กว่าถ้วยทุกคน บนแรงระดับนี้นะครับได้ สามสิบ ถ้วยเนี่ย ถือว่าตึงมาก นี่เลย ทีมเมตาโกชิสนะครับ สาม damage คิมสัน ไปลองแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง อ่ะ อ่า ท็อปปิ้งผมใส่ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครอยากจะลองแบบเอาที่มันใกล้เคียงกันนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน สวัสดีครับ